บันไดที่อยู่ในบ้านนะฮะตามความเชื่อของฮวงจุ้ยนะฮะหรือศาสตร์ฮวงจุ้ยโบราณเนี่ยนะฮะควรอยู่ตำแหน่งใด ที่จะนำพาโชคลาภและความร่ำรวยเข้ามาสู่ชะตาของคนที่อยู่ในบ้าน นะหากวางไม่ถูกนะฮะ ควรแก้ไขอย่างไรนะฮะในคลิปนี้ผมมีคำตอบกดถูกใจด้วยนะฮะ สำหรับนะฮะบันได ที่อยู่ในบ้านนะฮะเป็นเหมือนกับ ประตูนะฮะนำโชคลาภ นำความร่ำรวยนำความอุดมสมบูรณ์นำเรื่องดีๆเข้ามาสู่คนในบ้านนะฮะฉะนั้นบันไดในบ้านเนี่ยห้ามหัน ไปทางหน้าบ้านห้ามหันออกไปทางหน้าบ้านและตรงกับประตูหน้าบ้านนะฮะ ถ้าหากตรงประตูแล้วก็หันออกหน้าบ้านออกไปเนี่ยนะฮะก็จะนำพา ความร่ำรวยความโชคดีความอุดมสมบูรณ์ออกจากบ้านไปนะฮะ ฉะนั้นให้แก้ไขนะฮะโดยเอา ตู้เสื้อผ้านะฮะ หรือ <coughs> อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะฮะเป็นฉากกั้นก็ได้นะฮะ นะตรงหน้าบันไดนะฮะแล้วเดินอ้อมไปหน่อยนะฮะเพื่อขึ้นไปอย่างบ้านนะฮะนี่เป็นการแก้เคล็ดนะฮะ สำหรับท่านใดนะฮะอยากจะมีวัตถุมงคลเครื่องรางเสริมดวงชะตานะฮะวันนี้ผมมีเครื่องรางสายพุทธคุณนะฮะเป็นพุทธศาสตร์นะฮะ นะไม่ใช่ไสยศาสตร์นะอันนี้ที่เห็นในมือผมเนี่ยนะฮะนี่คือตะกรุดโบราณนะฮะ เป็นตะกรุดเทาะนะฮะเป็นตะกรุดเทาะนะฮะเป็นตะกรุดครอบจักรวาลนะฮะ ในนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นแผ่นทองเหลือง จานอักขระนะฮะ ยันเทาะนะฮะแบบโบราณนะฮะ นะแล้วก็มีคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อยู่ในนี้นะฮะ โดยใช้ ตำแหน่งดวงดาวที่ดีนะฮะ ตามหลักพุทธศาสตร์นะฮะในการสร้างเครื่องรางนะฮะอันนี้ก็คือศาสตร์แรกนะฮะแล้วก็ใช้พุทธศาสตร์แล้วใช้โหราศาสตร์นะฮะก็คือตำแหน่งดวงดาว นะฮะ นะปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะเป็นตะกรุดโบราณนะฮะใช้เสริมดวงชะตานะฮะ ตะกรุดท้อเนี่ยเป็นตัวแทนนะฮะของพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนานะฮะถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะฮะอันนี้เป็นความเชื่อมาแต่โบราณนะฮะผู้ใดบูชาเพียงตั้งนะโมสามจบ นะฮะแล้วระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะก่อนติดตัวตอนห้อยคอนะฮะ นะตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเสริมสร้างนะฮะความขลังนะฮะหรือสร้าง บารมีนะฮะผู้ใดบูชายันท้อเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับสร้างเจดีย์ทองคำไว้ในศาสนานี่เป็นความเชื่อแต่โบราณนะนะท่านใดอยากจะได้นะนะฮะ ตะกรุด ครอบจักรวาลนะตะกรุดเทาะนะฮะ ครอบจักรวาลนะฮะเอาไว้ติดตัวพกพาได้นะใส่ถุงเสื้อแบบนี้ได้นะฮะนะก็ลิงก์ไลน์อ่ะด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะวันนี้สวัสดีครับ